สาวงามทอง แล้วก็เอา ห้องนอนตรงไหนนะคะไม่ให้กลับแล้วค่ะวันนี้ สาวคนไหน เอา คนอีสานที่เคยสัญญา พี่ลืมหมดแล้วความรักที่ให้น้องมาหา งานบุญผ้าไหม เคยไปกับอายคนแก่ พี่ซื้อฝากน้องหวังเพื่อมาใจเป็นแฟน ยามเหงาดูผ้าไม่แทนหรือสายแนนบ่เป็นคู่กัน เอาใจไอ้จึงลืมน้อง อะไรไปให้ผู้ใหญ่เอาวางที่โต๊ะเลยลูกวางที่โต๊ะเลยนะผู้ใหญ่ก่อนคะ ที่ว่าดีเจกับน้องหมดมองแล้วไม่จดจำ ถึงปล่อย ดูผลไม้ไปให้ ญาติญาติด้วยนะลูกจ้า ขอใช้คำว่าญาติแล้วกันนะคะถ้าจะว่าแขกมันก็จะยังไงอยู่นะคะเพราะว่ามีแต่ญาติญาติหมดเลยนะคะงานนี้คืองานของพวกเรานะคะเป็นงานรวมญาติอย่างนี้ก็ได้ค่ะเปลี่ยนชื่องานเป็นรวมญาติก็ได้นะคะ ก็ได้เก็บดอกวันต้องไปตำ เพลงดอกจานประหารใจ ค่ะขอเชิญเลยนะคะ มาไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะอาจารย์นักดนตรีค่ะจัดให้เลยนะคะ ก็ยังงงอยู่ค่ะที่แรกเจ๊ดีใจนะว่าจะเป็นเจ๊นะคะ ได้หนาสีม่วงเจ๊สีแดงนะคะ อบตค่ะโยกเลยค่ะโยกเลยค่ะ อายุเลยสิยกเขาเลยสินะ
ไปใส่ ที่เราเคยเดิน มาทำ
อ่ะขอลงเยอะค่ะยกค่ะยกค่ะยกเลยค่ะไม่งั้นจะไม่ให้ลงนะคะ
มันไหนละหัวใจเศร้า
เชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะด้านหน้าเวทีเลย
มาหลังเก่า เจ้านาเดี๋ยวผมกันฝ่าหลวงลง
คุณครูรับแขกให้หน่อยค่ะ
ย้ำเสาย้ำกำ
คุณครูคะไปดูรับแขกให้หน่อยจ้ะ
เจ้าบอกจำบ่ได้รัก ดอกไม้หัวใจ
โอ้โห
ดอกจานวันไหนกันยา
อบตสีบัวทองนะคะอบตบ้านฝามาได้ไหมวันนี้ อบต จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวมา
ไปบอกแคนนอนเลยค่ะบอกแคนนอนเลยค่ะ
นี่ก็คนละคนเก่า
ยกเลยค่ะยกเลยค่ะ
ไปวันละหลายปี
อบตค่ะ
ไปวันละหลายปี ดอกจานวันแล้วเป็น อดีตรักคงจาง
ค่ะตอนนี้อาหารของเราก็พร้อมนะคะ อาจารย์ไพฑูรย์ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณเด้อที่มาส่งดอกไม้
เชิญค่ะเชิญนักเวทีด้วยค่ะเชิญเวทีด้วยแล้วก็แขกที่อยู่ด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะเชิญเลยนะคะ ส่วนหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวให้อบตแสงจันทร์มาก่อนค่ะนี่ค่ะ อาจารย์ไปทูลสักครู่นะคะ อาจารย์ดนตรีค่ะ ปลาข้อใหญ่ว่าท่าน ยอดเลยค่ะอบต
เราจบ
โอ้โห
เสียง
โอ้โหวันนี้มีแดนเซอร์
ก็เมืองไทย มาคำพูดวางเขา ทางนี้ก็เป็นสังคมใหม่
โอ้โห
สาวไว้ก็เป็นเที่ยวเพื่อ สาวเอ้ยมีผู้อยู่บ่
ยายทิพย์จ๋าทิฟฟี่ทิฟฟี่
ไอ้บ่รอแต่ไอ้บ่
ตักมาให้ทานก่อนเลยค่ะอาหารมาแล้วค่ะ
ผูกที่หน้าแล ช่วยแก้แจงต่างแกล้ง
ไปบอกช่างเสริมสวยทำแต่งหน้าให้กับ พิธีกรของเราเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
คุณอะไร
โอ้โห อาหารฝั่งนี้นะคะ ผัดไทยขนมจีนมี
สาวผู้ไทย
เลยครับท่านอบตค่ะดอกไม้มาเต้นคู่กับคนสวยๆค่ะ ค่ะโอเคนะคะเราก็ทยอยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแขกวันนี้ จะมาน้อยมามากก็แล้ว โอ้โหน้องน้อยหนาค่ะ ค่ะลงน้อยหนาค่ะ
เดี๋ยวนี้รีกล้องเด้
คุณยาย
ในปานไหนกันนำมาหาวันนี้แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านภรรยาสารวัตรโอ้โห
เห็นว่าแก้มแดงก็ได้
สวยจัง คุณยายค่ะคุณยายจะเอาอะไรคะไปหาคุณยายสิลูกไปพาคุณยายมาดูลูกไป ค่ะพาคุณยายมาดูลูก เอามามาบริการแล้วก็แบบสบายๆนะคะ ไม่เป็นทางการอะไรมากมายนะคะ โอ้โหแดนเซอร์ของเราตอนนี้ เตรียมพร้อมเพียบเลยค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเดี๋ยวตบมือเลยค่ะ โอ้โห เสียงใสเหมือนเดิมจากช่วงจากตอนนี้ไปนะคะ ท่านจะได้พบกับให้มากับเสียงเพลงค่ะ ค่ะเอาแบบเบิร์ดเลยนะคะเพื่อที่แดนเซอร์ของเราจะได้ขยับแข้งขยับขาสักหน่อยนะคะ
มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี้แทบจะพัง น้ำชีนี้มีความหลังคิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น
แม่พรสวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนมีสุข
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้ม
จ้ะได้กลางเลยนะคะจ้ะ
ทั้ง ยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืนฝันยืนเจ้าเปลี่ยนแปลงไปกล่อมบรรเลงไปหาจันแรมว่าคนที่เคยหอมแก้มยังรักจันแรมไม่มีเปลี่ยนใจ ส่วนลูกที่อยู่
ใช่ค่ะ
ในใจเจ้ากลับทำลายมันได้แจ่มจันทร์ ข้าลงน้ำชีโอ้น้องพี่ทำได้ไงกัน ทำไมเธอไม่ฆ่าฉันลูกอยู่ในครัน
คุณลุงธนพัฒน์ค่ะจ้ะ
จะรู้เรื่องหรือ ตามไฟ ที่ได้ฆ่าลูกในไส้
ขอได้ถ่ายให้กันนะ
ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ ช่างไม่กลัวบาปหากคนเขาทราบคงแช่งกัน สันดานบาปหยาบช้านี่หรือ ไม่กลัวบาปกรรม แม่สาวจันแรบไป ที่ได้ฆ่าลูกในให้คนเขาลือ หยาบช้านี่หรือฆ่าลูกด้วยมือ ไม่
เลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอบคุณค่ะ
เมื่อมัวหมองมิดมองเป็นพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านจากศรีโพธิ์ทอง กำลังจะมา ประสานประสาน
ไป
ผู้ชม
ค่ะ
เพื่อ
มาแล้วจ้าท่านผู้ชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้ว
ขอถาม เพราะว่าใน พี่ปอกับน้องพี่ๆบอกว่า ค่ะ ท่านดีเจค่ะ ดีเจค่ะ เบอร์โอ้ คมในปากยังไงล่ะ ค่ะ
กบในฝัก
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็เสือซ่อนเล็บ
ใช่ ถ้ากลับไปบ้านแล้วก็ไม่แน่แล้วนะแต่ตอนนี้ เออยังแสดงว่า ช่วงต่ออย่างนี้ไปนะคะ
ขอเนี่ยเช็คด้านหลังแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
จะกระเป๋าหรือยัง
ช่วยให้ดีเจของเรา เช็คคอนเซ็ปต์เพื่อมาช่วยมาทักทายแขกของเรา
ครับ
คุณลุงสันตะคอสค่ะ
ขอเสียงปรบมือ อุ้ย หาเพลงยังไม่ได้
อ้าว ยังไม่พร้อม
ยังไม่
อ๋อ นี่
เสีย พี่น้องประตูน้ำยังไม่ปิดนะเอามาแล
ประตูน้ำอยู่ตรงไหนคะ โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเชิญเลยค่ะโอ้ไอเจ๊ปอแดงของเราก็มา
้ว เจ๊
พร้อมแล้วหรือยังคะ
คาดว่าน่าจะพร้อม
โอเคนะคะ
Ladies and gentlemen, now we have Jingle Bell Santa Claus on the
มาได้แค่เนี่ย จ้าจ้า
จ้า
จ้าจ้าอ๋อเจ๊ตุ๋ยต้อยขอบคุณนะคะจ้านะคะขอบคุณนะคะ
Party
จ้าจ้าน้องปอ
Today party and festival party.
จ้า จ้าจ้าจ้าโอ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยค่ะเจ๊เจ๊เจ๊
จ้า
เจ๊เรียกเจ๊มาหน่อยค่ะถ่ายรูป
ขอให้เจวิภาพร มีความ happy, very happy. ถ่ายใหม่ครับถ่ายใหม่ Please clap your hand for Santa Claus. พูดตัวโอ้
เออค่ะมาในคอนเซ็ปต์นี้ก็เลยพลาดนิดหนึ่งพอดี พอดี
ขอกล้องสักหนึ่งกล้องครับบันทึกเป็นขอให้ p.v.lon จงมั่งมีสีสุขร่ำรวย100 ล้านขึ้นครับ ผู้ที่มาร่วมงานครับให้ขึ้น200 ล้านทุกคนครับ Happy Birthday เจวิภาพร OMF ปี 57 ปีนี้ครับ and Happy New Year and thank you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวเพิ่งลงนะคะโอ้โห
รางวัลครับรางวัล
ทีมงานจงขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสักครู่นะคะ จ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงตบมือให้กับซานตาคลอส
โอเคนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
และนางฟ้าด้วยครับ
จ้า เดี๋ยวช่วยให้เขามายกตะแกรงนี่ออกเลยลูกมันเจ๋งอะทางขึ้นลูกตาเราลูกตาเราเลย
นาที ชวนน้องพี่สุขสันต์สำ
ค่ะ ข้างบนด้วยค่ะข้างบนด้วยเต้นแถมเลยค่ะพอใจคนไหนแถมเลยค่ะ
เอารับรางวัลหน่อยเร็ว
คนไหนเต้นสวยแถมเลยนะ
ครับทุกคน เต้นแบบเบิ้ลขึ้นลงมือนี่ว่าต้องร้องห่านซุ่มเฮา กันซ้อมหลายปานนี้
แถมเลยค่ะหนูแถมเลยครับถูกใจนะคะคนไหนแถมเลยนะคะ
จ้า เหลือหลังสุดหลังสุด
ยังไม่เข้านะคะ เป็นไงข้อกันนะข้อกันนะ เดี๋ยวไม่ได้ เอาได้เลยค่ะได้เลยค่ะถ่ายรูปเลยจ้า
เอามอบ ไป
สวัสดีครับเดี๋ยวโอ้โหนะคะค่ะเดี๋ยวนะคะพอดียังขอโทษที่แต่ว่ายังไม่ได้คอนเสิร์ตงานให้อ่ะ โอเคค่ะ
เอาขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ค่ะใช่รับประทานอาหารอร่อยไปด้วยเต้นด้วย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลายโต๊ะ ยังไม่ทราบว่าจะรับประทานอาหารยังไงดี
อ๋อค่ะเชิญเลยค่ะแนะนำเลยค่ะแนะนำเลยค่ะ
ใช้แบบบุฟเฟ่ต์เนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คำว่าบุฟ
หลายที่นะคะที่เป็นเกียรติมาในงานวันนี้นะคะค่ะสำหรับ เจวิภาพรคนนี้นะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะ รู้สึกแบบว่าดีใจ แล้วก็ซาบซึ้งนะคะ ที่เห็นหน้าเห็นตาพวกท่าน มาอยู่ตรงนี้นะคะมาเป็นเกียรติในงานวันนี้นะคะ ให้มาร่วมงานมาร่วมกิจกรรมอยากให้ทุกท่านได้สนุกสนานอยากให้ทุกท่านได้ ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ได้มาพบปะ ญาติพี่น้องก็ดีเพื่อนฝูงก็ดี บางทีเราไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันเลยใช่ไหมคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ปีละหนึ่งครั้งก็ไม่ค่อยจะเห็นกันเลยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้ จัดงานกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่ญาติพี่น้องของเราจะได้มารวมตัวกันตรงนี้แล้วก็ทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วถามข่าวข่าวกันนะคะ
ชุดเดียวมีอยู่ 3 ชิ้น
เอาไปเลยสามที่ทำไมยังไม่ประกอบนะคะ
3 รายการ
ช่วยประกอบให้ตะกร้ามาใบหนึ่งลูกตะกร้ามาใบหนึ่งนะคะ
ตะกร้าครับตะกร้า
จ้าจ้าคนที่ว่าอาซอใหญ่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้เอาไว้ใส่ ครับ
ที่เป็น เจ้าของ ได้กี่รายการ1 2 3 4 5 5 หรือยัง
ครับ 1 2 3 4 และตะกร้าไปครับ
เอาไปอีกแล้วหนึ่งลูก
จะขายได้วันละเต็มตะกร้าครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เอาเดี๋ยว ให้ยกรายการขึ้นก่อน
อ่ะ
เกียร์
สามแล้วมีไหมคะ
เอาสาม
ตัวแทนเลยค่ะสีทองของแทนเลยหยิบมาเลยค่ะหยิบมาเลยจ้า
สีเรามาแล้ว
อ่ะ
อันนี้รายการนี้
ใช่ค่ะ จ้า
เจ๊ประกาศเลยเจ๊ประกาศอะไรขันนอนกลางเว้น
เชิญมากเลย
เลขกับพ่อถือ
หมายเลข068
068 ครับเป็นใครครับเอาหลักฐาน
มีไหมคะดูเลยค่ะ 068
มาแลกรางวัลครับ
068ดูนะคะดูนะคะ มาแล้ว
โอ้เดี๋ยว
จ้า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 มาแล้ว
นี่ มีชื่อไหมมีชื่อไหม
โอเค
ของใคร ของยายล้านถือของใครเดี๋ยว
โอ้ ย ไม่เข้าใจเลยค่ะดูสิ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะท่านผู้ใหญ่คะเชิญข้างล่างเลยค่ะโอ้โหนี่
นอนกลางวันก็ได้
จ้า นอนกลางคืนก็ได้ค่ะ
ครับ
จากขอบคุณนะคะ จากความเลยโอ้โห
ไป
จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ
เอาชิ้นไหนครับชิ้นต่อไปครับ
ต่อไปจับเลยค่ะท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านโนนทองนะคะ
เดี๋ยวเอาชิ้นก่อนครับชิ้นที่72ครับ
ดูเลยนะคะ82
82ครับ
มีไหมคะ
มีเดี๋ยวกำลังชิ้น
มีไหมคะ
กำลังค้นหาอยู่ครับเป็นคุณมาสั่นมา
มีไหมคะ
68ครับ
มีไหมคะ68ถ้ามียกมือเลยนะคะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาการมาแลกอันเก่าอยู่
จ้าจ้าเดี๋ยวอาหารกำลังทำอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ย เพิ่มอีกครับ
จับมาเลยค่ะ
บอแมนเล่าสีมอบรางวัลพร้อมเพื่อนนี่น้ำท่านพ่อผู้ใหญ่
จ้าจ้า ลามาเลยค่ะโอเคจ้ะ นายเชียมพุ่งฤทธิ์ บ้านฝาง
พยายเปิด โอ้โหแม่
โอ้โห ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโอเค
เอาต่อไปตัวนี้ก็ใส่เงินได้ 70,000 เหมือนกันครับ
175จ้ะ175
เนื้อว่ามองนี่ตะกร้าใส่เงินได้อีก 70,000 บาทต่อมือ
175
175
เอาเลยค่ะถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย175มีไหมคะ ค่ะ
ได้แล้วเอารายการต่อไปแกรายการต่อไปชิ้นสุดท้ายในช่วงนี้ครับ
โอเคจ้ะเลย ต่อไปนะคะ ท่านพ่อผู้ใหญ่คะจับไว้หน่อยค่ะจับไว้หน่อยค่ะโอ้โห
เอารับครับเป็นพยาน
ถ่ายรูปเลยนะคะขอบคุณค่ะโอเคจ้ะจ้ะ
โอ้ยอันนี้ตัวอย่างครับอันนี้ตัวอย่าง
โอ้ หมดแล้วครับผม
เอาพอ เบิ่งเอาเรื่องพี่น้องเฮาบัดนี้ ชอบ
ไม่แข็งค่ะเดินมาให้เลยเดินให้เลย ไม่ไปที่โต๊ะเลยค่ะเอาตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ จ้ะ มอบรางวัลถ่ายให้เด็กกันนะคะ ได้ เชิญเลยค่ะลำดวน ลุกไปค่ะลุกไปมาเลยค่ะตอนนี้เลย เชิญเลยค่ะ ช่วยเป็นเกียรติเลยนะคะตั้งกล้องจับภาพเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านเข้ามา จะให้เลยค่ะให้ใครก็ได้ให้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ จ้ะ เข้าในจ้ะลุกไปค่ะเจ๊ลำดวนเจ๊ลำดวนจ๋ามานี่ค่ะ ตอนนี้จ้าเราค่ะช่วยหน่อย เต้นโชว์หน่อยค่ะหน้ากล้องเลย จ้า จ้า ช่วยหน่อย โอ้โห เอกอะไรก็ไม่รู้เลยค่ะ มอบเลยค่ะมอบเลยค่ะมอบเลยให้เลยค่ะให้เลย มอบเลยค่ะเชิญเลยค่ะเจ๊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  โอ้โห โอ้โห โอ้โหขอบคุณเลยค่ะเนี่ยขอบคุณเลยคนไหนโชว์สวยเยอะโอ้ยสวยสวย มอบเลยค่ะมอบเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอ้ยคนไหนเป็นดีโอ้เราคนเที่ยงเลยอ่ะไปค่ะเขียวเลยค่ะ จ้าจ้า โอ้โห โอเคขอบคุณนะคะ
ถึงรอบดึกมันจะไม่หมดก่อนเลยเจ๊ซองกัน
วันนี้อาซอ p.v.lon อยู่ญี่ปุ่นน่ะส่งมา 3 กระสอบอ่ะ3
ส่งมาเป็นตะกร้า
กระสอบอ่ะ
เฮ้อ
โอ้ ไม่ธรรมดา
แล้วได้
จ้ะ โอ้ย โอ้
วัยรุ่นพาเต้น
ยอมลงเลยค่ะ ไม่ใช่ อกค่ะหน้าอกค่ะหน้าอกค่ะเต้นยังไงนะเต้นยังไงนะ เปิดค่ะ โอ้โหลีลาการแม่นผม
ครับจับไว้ก่อนอันนี้ชิ้นแรกใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยว จ้ะจ้ะอ่ะโอเค
อันนี้ชิ้นแรกครับ
จ้ะ
ใคร
เอาดูค่ะ อันนี้ค่ะ
เอารายการนี้ใช่ไหมครับเอาโอเคครับคนที่จะเป็น
จ้ะรายการนี้ค่ะ คะไม่มีค่ะนะคะถ้ามีค่อยติดต่อรับนะคะมีไหมคะ
คัน
จ้ะโอเค
รับที่หลังในตอนนั้นเป็น
เอา ซอละอีก
กรรมการ3ครับคนที่เป็นเจ้าของการหมายเลข83ครับ
มีไหมคะ
ครับพอท่านได้รางวัลนี้แล้วท่านก็จะได้รีดผ้า
ไม่มีค่ะจ้ะซอละจับเลยค่ะ ไม่มีค่ะจับเลยค่ะจับเลย